พี่จ๋าน้องมาฟังพี่จ๋าพูดเรื่องการจดทะเบียนแซมบู อ่าน้องอยากคุยกับแฟน แล้วไม่รู้จะออกมายังไงกลัวเหมือนกันเพราะความรู้สึกเขาเขาอยากจดทะเบียนอ่าแฟนเพื่อดูใจก่อนสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะถ้าเกิดผู้ชายเนาะบอกว่าอ่าทดลองจดซัมบูก่อนใช่ไหมเราก็ต้องถามไถ่เขาว่า เออกฎหมายของประเทศที่แฟนอยู่เนี่ย มันยังไงสำหรับแฟนซัมบูเนาะอันนี้ก็ฟังกันชัดๆอยู่แล้วก็อยากมาพูดคุยบอกว่าเราลองคุยเราลองถามนะคะในมุมมองของเขาในเมื่อเขารักเราทำไมถึงไม่กล้าจดทะเบียนแต่งงานนะคะอืมแต่ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งหนึ่งเราอายุยังน้อยนะคะมาถึงให้รีบเรียนรู้เรียนภาษาแล้วก็ปรับถามเขาไปตรงๆตั้งแต่ก่อนยังไม่มาเลยว่า คุณคิดจะแต่งงานกับฉันเหรอหรือแค่เป็นแฟนนะคะเนาะแล้วสิทธิถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันอ่าอะไรจะรับรองฉันได้นะคะในเมื่อเธอทุกคนเนาะน้องๆทุกคนที่คุยกับยายจ๋าอยู่ตอนนี้คือ อ่ายังไม่ทันได้มานะคะแต่ว่ามีแววว่าแฟนคุยออกมาแล้วว่าเดินเรื่องไม่ใช่แต่งงานแต่ว่าจดทะเบียนเป็นแฟนที่มาอยู่ได้ในประเทศนั้นนะคะมาอยู่ได้แล้วก็ทำงานได้ ทำงานผ่านไปแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะขอสัญชาติได้ด้วยตัวเองนะคะนั่นคือหัวใจหนึ่งเราต้องมองแล้วก็พูดคุยอย่างเปิดใจอย่าอย่าให้มันคาใจของตัวเองนะคะขัดข้องใจของตัวเองเนาะ เพราะบางครั้ง อ่าถ้าเปรียบเทียบบางครั้งชีวิตจดทะเบียนน่ะมันมีความมั่นคงกับเรื่องถ้าเกิดอะไรขึ้น นะคะคือส่วน อ่าเขาเรียกว่ายังไงอะพวกประมาณว่า ส่วน อ่าสิทธิถ้าสามีเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้ามามองอีกมุมมองหนึ่งผัวยังหนุ่มเมียยังหนุ่มลุกขึ้นมาสู้ขึ้นมาสร้างนะคะมาทำงานเพื่อที่จะเสริมเติมให้กันและกันและหรือมาเริ่มต้นทำอะไรร่วมกันมันก็มีสิทธิ์เท่ากันถ้าเรามีชื่อนะคะหนึ่งสิ่งอย่าลืมว่า เราต้องทำตามกฎข้อกติกา เนาะอย่างแฟนเขาบอกว่าแฟนอายุสี่สิบกว่าน้องก็สามสิบ สามสิบแปดถูกไหม อ่าในประมาณนี้ถ้ามองถึงว่าแต่งงานสมมติว่าผัวเกิดอะไรขึ้นมันจะได้เงินเดือนไม่ไม่อายุไม่ถึงเราก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะอืมเราก็ไม่ได้ได้อยู่ดีและพูดถึงเนาะไม่ว่าแต่งงานหรือเป็นแฟน อ่าชีวิตมันไม่แน่นอนนะคะเรากอบโกยได้ให้กอบโกยในทุกวันวันนี่ดีกว่าเนาะเพราะอะไร อย่าคิดว่าแต่งงานแล้วเราก็จะได้ทุกอย่างนะคะ สิทธิสมบัติสิ่งที่มีมาก่อน สามีที่มีลูกมาก่อนนะคะเนาะมันก็รู้ๆกันอยู่ที่ยายจ๋าเล่านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ เรามายึดมองคู่ของเราเลยว่า มีอะไรบ้างนะคะเพียงแค่ว่าเขามี เมียมาก่อนไหมเขามีลูกเก่าไหมเออเราจะมีโอกาสไปเริ่มต้นด้วยกันไหม มาอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นอย่ากลัวที่จะสู้นะคะอย่ากลัวที่จะ ทำให้ตัวเองมีความภูมิใจในตัวเองแต่ถ้ามุมมองสามีอ่ามีกิจกรรมให้เราทำหรือเขารับผิดชอบในส่วน ที่เราขอได้นะคะส่งครอบครัวได้ไม่อยากให้ทำงานไม่อยากให้ดูแลอ่าไม่อยากให้อยากให้ดูแลไม่อยากให้ออกนอกบ้านอันเนี้ยมันก็ต้องเริ่มเป็นข้อตกลงมาตั้งแต่แรกเพื่อความสบายใจของตัวเองหลายๆคนบอกว่า มันมีความคาใจอ่ะเพราะฟังแล้วมันไม่ใช่ง่ายเลยชีวิตในต่างแดนจริงนะคะมันไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถที่เราจะดิ้นรน เราจงคิด นะชีวิต อยู่เมืองไทยเราอยู่ในเลเวลไหนสภาพไหน นะคะถ้า ชีวิตเราก้าวออกมาตั้งแต่เจอกับผู้ชายคนนี้เรามีสิ่งดีเข้ามาหาเรา มากกว่าเดิมไหมนะคะนั่นคือขั้นต้น อย่าใช้คำว่ามาตายดาบหน้าเพราะว่าคำนี้ตายจริงๆเออนะ ให้ใช้วัดด้วยตัวเราหนึ่งอย่างน้อยเขาต้อง support สองอย่างน้อยเราต้องพูดคุยเคลียร์ได้ตั้งแต่ก่อนมานะคะ สาม ความมั่นคงของตัวเอง ความกลัวของตัวเองอย่ากลัวแล้วเก็บไว้ในใจเพียงคนเดียว ในเมื่อเรามีโอกาสที่จะพูดคุยเนาะเขาจีบเรา ช่วงโปรโมชั่นนะคะเขาก็อยากรู้ความเป็นจริงของเรา เราก็ต้องควร อืม เปิดเผยความรู้สึกให้เขานึกให้เขาคิดและเขาพูด เพื่อที่จะให้เราสบายใจก่อนที่จะก้าวมาอยู่ต่างแดนดีกว่าไหมนะคะนี่คือหัวใจเนาะยายจ๋าก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มาพูดคุยนะคะเพราะความกลัวนั้นมันจะเคลียร์ได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดใจพูดออกมาและได้คำตอบจากคนที่เรารัก นะคะเหมือนพี่ที่จะแต่งงานมาอยู่เบลเยียม ถามพี่มีความกลัวอยู่ในใจเพราะพี่ก็ไม่ค่อยสบายนั่นนี่อ่ะความกลัวของพี่คืออะไรพี่ถามไปโอเคพี่จะไปพูดคุยกับเขาพอพูดคุยออกมาเขาก็เคลียร์ในความกลัวเพราะเขาอยากให้เรามาอยู่ด้วย นะคะอืม เขาก็พูดให้เรารู้สึกเออสบายใจขอบคุณนะ นะคะอย่ากลัวที่จะพูดในความรู้สึกของตัวเอง เนาะ วันข้างหน้าเราไม่รู้หรอก แต่ต้องถามว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างจากเขา นะคะ ชีวิตดีขึ้นกว่าอยู่เมืองไทยไหม เนาะหลายๆคนวัดนะคะอยู่เมืองไทยแสนสบายคิดว่าแต่งงานกับฝรั่งแล้วจะสบายกว่าเดิม มันอยู่ที่บุญวาสนา บางคนได้บางคนไม่นะคะบางคนมาถึง ทุกอย่างต้องดิ้นรนเองโดยที่ เขาเอาเรามาแล้วแต่อยู่ แม้กระทั่งเรื่องหาโทรศัพท์บางคนนะคะที่เล่ากันมาเพราะฉะนั้นก็ ถึงอยากบอกทุกๆคนว่า เคลียร์ความรู้สึก พูดทุกสิ่งอย่างที่เราต้องการถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องมานะคะเพราะมันไม่ง่ายเลยที่จะหวนกลับ อย่างน้อยเริ่มต้น support ให้เราเข้มแข็งถ้าจะไปรู้สึกเปลี่ยนเนาะนิสัยฝรั่งเปลี่ยนเนี่ยหลังจากสามปีนั้นเราเข้มแข็งแล้วนะ เราเข้มแข็งเรามีพื้นฐานนะเราอาจจะมีงานทำแล้ว อืมภาษาเราได้แล้วนะคะเตรียมหาทางออกได้แล้วนั่นคือหัวใจนะคะเพราะว่าเราฝากชีวิตไว้กับใครไม่ได้ เนาะแล้วก็หนึ่งสิ่งถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจเราก็ไม่รู้ว่า อ่าอาจจะโชคดีก็ได้นะมันไม่รู้มันไม่มีหลักค้ำประกัน ว่าไหนผิดไหนถูก นะมันก็เหมือนซื้อหวยนะพี่น้องขา คิดให้คิดดูแค่ว่าชีวิตครอบครัวเหมือนเมืองไทยเนาะเรามีสามีคนหนึ่งแต่งงานเนี่ยพูดคุยรักเอ่อเริ่มต้นทุกอย่างเข้าประเพณีทุกอย่างสุดท้ายอยู่กันไม่ได้เข้ากันไม่ได้ก็ยังเลิกกัน ฝรั่งก็เช่นกัน นิสัยก็เหมือนกันนะฝรั่งก็คือคนคนหนึ่ง แต่คือข้อหนึ่งคือการที่เขาจะการันตีผู้หญิงมาคนหนึ่งเนี่ยอย่าลืมว่าเขาลงทุนสูง เขาลงทุนสูงนะคะวิ่งเรื่องราวกระดาษนะมันเป็นหลักที่ค้ำคอเขาเลย อืมถ้าเกิดอะไรขึ้นเขารับผิดชอบชีวิตเรา ถ้าเรามาอยู่ในประเทศเขาเนี่ยข้อนี้อย่าลืม อย่าลืมคำว่าเขาการันตีชีวิตเราเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายเรานะคะแม้กระทั่งเจ็บช้ำน้ำใจมันเป็นหลักฐานทางนั้นที่เราควรเก็บกำอืมหนึ่งหมอ นะคะสองอ่าควรรู้สิ่งที่เรามาอยู่ขั้นต้นนี่ก็คือไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเป็นเรื่องหนึ่งที่การันตีนะคะอย่างน้อยเดี๋ยวนี้ปัจจุบันโลกออนไลน์ก็เปิดกว้างทุกคนมีโอกาสได้พูดได้คุยกันก็หาแนวคิดเพิ่มยายจ๋าเล่าให้ฟังไม่อยากให้ทุกคนกลัวนะคะแต่ เราต้องเอามาคิด และดึงความรู้สึกแย่ๆในหัวใจเราออกแล้วพูดออกไป อย่ากลัวที่จะโดนฝรั่งทิ้ง ให้มันทิ้งตั้งแต่อยู่บ้านเรานะคะอย่าให้มันมาทิ้งกลางคันหรือมาทิ้งระหว่างที่เรายังไม่เข้มแข็งมันจะเจ็บปวดอืมชีวิตมาแล้วมันก็ต้องเดินหน้าเห็นไหมทุกคนต้องสู้แต่พลังนั้นน่ะจะเอามาจากไหนนอกจากตัวเองเท่านั้นที่จะลุกขึ้นสู้นะคะพี่น้องขา นะอืมเปิดใจได้ใจอย่าลืม อย่างน้อยเราก็สบายใจโล่งใจถึงแม้เขาจะทิ้งเราอย่างน้อยก็โอเคมันยังอยู่บ้านเรานะคะยังมีโอกาสที่จะหาใหม่เนาะปัจจุบันมันก็เป็นโลกโซเชียลอยู่ละอืมหาง่ายแม้กระทั่งคนอยู่บนเขาก็ยังหาแฟนฝรั่งได้เลยเดี๋ยวนี้จะกลัวอะไรนะคะถ้ามีใจที่จะเดินหน้าเนาะแต่ถ้าเรามีชีวิตคู่บุญวาสนาไม่ได้มายังไงก็ไม่ได้มานะคะเห็นพี่ๆหลายๆคนเนาะ ถ้าเรามีคู่อยู่เมืองไทยนะคะถึงจะทุกข์จะยากทะเลาะกันมันเป็นเรื่องธรรมดาเลย ขอให้เขารักแล้วก็ดูแลระหว่างทุกข์ยากสู้กันไปอ่ะชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เนาะแต่ถ้าเราเลือกที่จะเดินสายฟอแล้วตัวเรานั่นแหละจะต้องเข้มแข็ง นะคะสู้ๆเรียนรู้พัฒนาตัวเองเพราะว่าภาษามันต้องใช้ นะคะ มันต้องใช้เนาะอ่าชีวิตมาอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามองเผินๆการเดินกลับบ้านเลิศหรูนะแต่ถ้ามาอยู่จริงๆจะรู้ว่า มัน คิดถึงมันทรมานมันต้องมาสู้กับความหนาวมันต้องมาเริ่มชีวิตใหม่ แต่ถ้าเรามีใจนักสู้นะคะเนาะหนึ่งเรามีงานทำสองเรามีเงินเพิ่ม จากวันละสามร้อยเราได้ชั่วโมงละสามร้อยอาตีแค่นี้นะคะวันนึงเราได้แปดชั่วโมงสามร้อยคูณไปเท่าไหร่แล้ว เนาะ นะคะ อืมถ้าใจสู้อยู่ที่ไหนก็ไม่อดตาย งานมีให้ ทุกประเทศถ้าเราไม่เลือกงานนะคะสู้ๆกันต่อไปเนาะขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจขอบคุณที่เอาวิดีโอยายจ๋าเป็นแรงผลักดันนะคะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องผลักดันตัวเองสู้เพื่อตัวเองนะคะเนาะตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วเคลียร์ความขัดข้องในหัวใจ วิ่งถามคนอื่นอยู่แต่ถ้าเราไม่เคลียร์ตัวเองยังไงเราก็ไปไหนไม่ได้ นั่นคือการปิดกั้น การเดินหน้าของตัวเองเลยนะ เนาะสู้ๆค่ะ